โอ้กูลิ้นให้อ่ะ
เออ
เปียอยาลีลามสิบอนั่น
เออมา
เอา
เออ
กูจะตักน้ำแข็งให้
นะลุงเอาให้แล้วนะ
เดี๋ยว
กินแล้วมึงเช้ามึงแรงมึงได้เล่นน้ำเลยได้เปียว
อ่ะ
เออตอนเย็นได้เล่นน้ำพอดี
มึงมึงเปิดได้เลยเดี๋ยวเปีย
ไม่ต้องเอาน้ำแข็ง
ก็ต้องเอาน้ำแข็งอ้วง
มึงมึงจะกินยาไหมคันมึงไม่กินยา
โอ้กูกินยางตอนกินยา
โอ้ยอี อีเด็กน้อย อีเก่ง
ไม่กินไม่ได้ซื้อเก่งซื้ออู่เจ๊
เตรียมขนมไว้แล้วเดี๋ยวแล้ว
เออเป็นหยังกับกู
อ่ะโอ้ยบอกเห็นว่าเฮียเลย
เป็นพี่น้องมึงนี่แหละมา
ๆอีเปียวมึงมีไผ่ซอยมึงได้เด้อเปียว
โอ้ยเราเขียนกูร้อยเราบ่มีเห
ป้อนเลย
เราบ่มี
ให้ป้อน
อ่ะแม่ยังแม่ยังอ่ะแม่ยังอ่ะ
เปียวเปียวรู้มาแล้วได้เปียว กินดีๆ
กินเนี่ย
เราบ่มีเห
ที่ให้เขาจับกรอกปาก
เอาบ่เอาขนมมารอทาน
เออ กินให้เบิดโอ้ย
มาเบิ่งเบิ่งกินที่บ้านไปคลินิกฉีดยาเลยเถอะ
ฉีดยาแล้วเนี่ย
มันน้ำเปล่าอหย่างคือบ่เย็นวะ
ว่าลีลา
ไปคลินิกเมืองเลยเลย
มึงจะกินยาหรือมึงคืออัน
ฉีดยา
ที่ดา
กินยา
กิน
เราน้ำแข็งใส่ให้หน่อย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 ห
ได้
ได้ที่เนาะอูมึงเนาะ
นึง มึงบอกมึงขี่ไปหมู่กูบ่แม่นติ
มันก็เปลี่ยนให้มันกิน
เออเอามาเอามามาดิ
ให้มันกินก่อน ให้มันกินก่อน
เออเอามาดิเอามาดิ
เออ
ให้มันกินก่อนจะกินอยู่ไง
บ่มันจะบ่กิน
พอก่อนเดี๋ยวพอมันที่กินใหญ่ยาก
มึงรู้จักก้อนเดียวบ่
หน้าฟังมันสิ
เอากิน
มึงต้องเฮ็ดให้น้ำแข็งต้มให้อยู่
โอ้ยคนตีนะมึงเนี่ยเร็วเร็วนี่ลามึงอ่ะตอนนี้มึงฉีดยาแล้วเนี่ย
เออ
ว้า
ก็จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
เออ
ว่าเหมือนมึงกินยายอะเออ
คนเดียวกูแล้ว
แบบเดียวกูมาแล้วเลย
กิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกลูกข้าลงกูช่วยไหวไหมมั้ง
ค่ะ
กิน เอาเข้าไปกิน
มันก็หัวกูอยู่กูยังได้กินไว้อยู่
ย้อนรู้ลึก
เห็นบ่ยาย
เอาไหม
ๆในหูคอ
อยู่กินอีกกัน
โอ้
เอากิน
โอ้ อยู่กินเป็นหมู่กูรู้
ไปเกี่ยวกับบ้าน
เออมึงก็บอกดีแท้กิน
อีอุงก็สิกินกินเทียละข้อนี่อุงก็เป็นหวัด
อืม
บ่อยู่กินน้ำ
มึงกินก่อน
เออ มึงกินก่อน
กินกัน กินเลย
เอาก้อนลงลึกๆ
หัวพี่แล้วเนาะ
เออ
เออ
หย่อนลงไปในรูแล้วก็ตามน้ำเลย
เออ
เดี๋ยวกูทำมึงกินสองข้างมึงเกี่ยวเลย
กินข้างเดียว กินอะไรแต่แล้วก็
เออ มึงก็กิน
มันขมบ่
แล้วมึงจะกินอีกกันนึง
บอกว่าผมดอกกิน กินย้อนลงไปเราน้ำตาม เราก็กินขนมนะ
อ่า
กลัวคอไปกลัวคอไปกลัวคอไปเรื่อย
กินแล้ว
เออ
เร็วพี่เบียวกินยายัง
จานหนักกูกิน อ่า
เอาเปลี่ยนเกี่ยวเปลี่ยนเกี่ยวไปเปลี่ยนไม้อยู่แล้วมากิน
แก้วกูนั่นน่ะเบียว
อืมเออ
กินน้ำก่อนเนาะเพื่อนน้ำไว้ผม
โอ้ยอย่าน่ากินเบิดขวานลง
เอากิน ตัดสินใจอึกเท่ยเดียวนะ
อมน้ำไว้แล้วก็ย้อนลงน้ำ
อืม
อืม
ที่อมไว้ก็ได้
ยายากไรมึงเอายาลงลงมามึงกินเลย
หนูคมกับเก่าอีก
เนาะ
คมกับเก่าอีกนะอย่าลงน้ำอ่ะ
เอาให้กินแน่นอน
เออ
หยอดใส่ขนมเนอะ
เอามายาใส่ขนมเอาเอาแต่ยังไงเอายา
บ่
เออ
ให้กินแน่นอน
เรากินยากวะ
โอ้ยอยากมีอยู่กับมึงหันละ
ว่าหรอก
เอาอ่วงกินให้มันดูด้วยเนี่ยเอาแบ่ง
เร็ว
อ่า
ครึ่งเร็วๆพี่จะกินด้วย
เออ
สิบปีผ่านไป
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งมา สิบปีผ่านไป แบ่งครึ่งมา แบ่งครึ่งมา อีกเม็ดนึงให้พี่
แปลง
แบ่งไหมแบ่งฉีกฉีก
กันหน่อย
ฉีกกันนั้นมา
เออกินยากเลยวะนะ
ฉีกครึ่งนึงอ่ะ หายเลยได้กินแล้วหายเลย
มึงมึงมึงปากดีไรอะมึงกินน้ำกูโลด
เออ
อืม
น่ากูจะแบ่งครึ่งเลยเว้ย
มา
ฮะ
ไม่ใช่
เบิ่งเม็ดดูอุ๋งเบิ่งเม็ดนี่ดู
อีกเม็ดหนึ่งเดี๋ยวพ่อ เออเอาไปดิเต็มเม็ดเลย เออจะแบ่งเอาแบบเหมือนอุ๋งไหมหรือจะเอาเม็ดเดียว
แบ่งคืออยู่ว่าว่าวะ
กินกินเท่ยเดียวบ่บ่ต้องแบ่งดอก กินเท่ยเดียวเนาะมันแล้วเนาะ
ว้ามึงเป็นยังไง มึงเป็นผู้ไง
กินหลายเที่ยมันก็ยากเด้อ
มึงกินให้กูบ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
กิน
ต้องให้อุ๋งทดสอบให้ดู
เอ้ย
เอาเนื่อง
แก้วกู
หัวหน้าหัวหน้าเขากิน
อ่าเอาน่ะ
กูล่ะ
อ่า
เออ
เหมือนเร็วนึง
ใช้เวลาโดนในวันกินยาเนี่ย
หัวหน้าอุ๋งกินไปแล้วหนึ่งอันหัวหน้า
กินนี่เดียว
มา
กินกิน
มาสั่นมึงก็ให้มึงบัง
กินแน่นอน กิน
เดี๋ยวเร็ว
กิน
ลีลาเว้ย
โอ๊ยเดี๋ยวมันเป็นหยังหรอก
ลีลาให้ เป็นชั่วโมงแล้ว
คือมึงกินขนมนี่ให้แม่คือมึงกินขนมเลยเบล
ว่าขนมกูก็ยำกินเลยเลย
โอ้ยอีน้อยคือเก่ง
กินเร็ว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 แน่นอน
บ้านอันยัดยาเขาความรู้ป่ะ
เอาปั้นใจข้าวเหนียวไหม
เออ
ทำเหมือนให้ยายายาหมาเนี่ยทีนี้นะ
แดกแดกลงคอ
จะแดกไม่ยางมึงนี่
กิน
แดกลงคอเลย
เอา
เออกินน้ำโค้กแล้วก็
กินแต่น้ำโคกกล่องกล่องอยู่
กินน้ำโคกจะอิ่มน้ำโคกแล้ว
กิน
ขนมคำแรกกินยา กินขนมอีกกินน้ำลงไปไปเลยแล้วมาสั่นยัดใส่
อ่า
อีเปียว
ข้าวเหนียวเด้เป็นซูชิคือเมื่อวานนี่เด้
เออรสชาติมันมึง
ซูชิยาพารา
ซูชิยาเด้
กิน
ซูชิยาเนี่ย
เอากินเป็นหมู
เขากินไปแล้วนะครึ่งนึงแล้วนะเขาเหลืออีก
โอ้ ย
เดียวเดียวเดียว
ครึ่งนึง
ว่าเบิ่งเม็ดนี่เหรอ
เดียว
มันเลยสิเสื่อมหมดยา
มึงเบิ่งเม็ดนี่เหรอ มึงเบิ่งเม็ดนี่รู้มันสิลื่นคอกู
มา
เอาก็เอาลงตรงๆ
มา
เอาลงเป็นแท่งอย่างนี้มันก็ลงข้างล่าง
เออ
อืม
กินน้ำ
แล้วก็
ลง
โคกเว้ย
นั่งลง
เป็นแท่งลงมามันก็ลงข้างล่าง
เออกินน้ำกูก็ได้เหรอแต่มันต้องกินยาว่ะ
พี่หงคือเก่งแท้มือเนี่ย
กินได้กินน้ำมันปวดเหี่ยวได้กินน้ำลายนะ
ได้ฉี่
รัว
ใน
กินยาเข้าไปได้นอน
เดี๋ยวกูเลือก
แข็ง
มันลังเลนะ
อย่างน้อยมัน
กินยาได้ยากขนาดนั้นถ้าผมมันกินยายากขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะเออ
สุด
บักเติ้ลคำเดียวบรรลุเลย
เอากิน
กูก็เป็นบักเตอร์เนาะ
ต้นมันโสตายแล้วต้นต้น
มึงมาแขนคนละข้างเขา
ต้นโสตาย
เอากินข้าวกินเลยแล้ว
นะ
เขาให้มันกิน
ข้าวกินเลยแล้วไม่นอน
โอ้กูระเบื่ออีกแล้ว
เอาก็ไปด้วยนะแม่
ผ่านไปแล้ว
มึงน่ะนอนน่ะ
มึงน่ะนอนอ่ะ มันเป็นยานอนหลับ
สิบแปดปีผ่านไป
ไอ้ยานอนละ
ฮะผ่านไปสิบแปดปี
โอ้ยข้าวกิน พายเหี่ยวอีอุ่งจัดการเนี่ย
ถ้าเป็นโควิดดีเปียวตายก่อนหมู่บ่กินยา
เออ ว่าอยู่
กิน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 
เปียวย่านเข็มมาเปียว
อยาก
นะ
ย่านก็ยาติ
นะ
สั่งก็กินยาเร็ว
ถ้าเราสิพาไปคลินิกเดี๋ยวนี้
จะพาไปฉีดเลย
ไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวคุณแพ้ไปกรีดยาง
อ๋อบ่
เร็วไป โทรบอกเขามาครับ
บ่บอกมันกินหรอก
ไปโทรบอกเขามาครับไปหาหมอกัน
ยุงไปยัง
หัวหน้ามาหลายๆดู
อยู่ไปแล้วอะ
ตอนนี้กูรู้สึกกูอยากนอน
ดู
อืม
อันนี้ทำไม
ไอแม่ง
ไอแอกพวก
โอ้ยกูระเบื่อมึงหลาย
ส่งกล้องใส่กันอีกแล้ว
เอา เออ
เออเขายังกินง่ายเลยเนี่ยแพ้เด็กก็เดี๋ยวแพ้เด็กแล้วเนี่ย
เม็ดมันจำหนีเด้
เบื่อ
เอามันสองเม็ด
อมึงเม็ด
ย
แล้วใช่ไห
โอ้ย
าว
ม
เม็ดใหญ่ลำลงง่ายอ่ะ
อาจารย์เปียวก็หักเครื่องกินสองเทื่อ
หักเครื่อง
เออ
มา
กินสองเทื่อ
โอ้ยกินแค่เดียวก็ยากแล้วพอแห้งเรามึงมากินสองเที่ยอีก
หักบ่ได้ หักบ่ได้
หักเครื่อง
เอา
อันนี้
อะไรลุงคะ
กินไปหมดแล้วใช่ไหมหนึ่งเม็ดอ่ะ
หัวเหี่ยว ที่บ่บอกหักเป็ด
หมดแล้ว
เอออันนั้น
อืมเมียละเม็ดเม็ดหลังก็
หักครึ่งเราให้ใส่กันสองเที่ยแล้วเอ้ยเที่ยเดียวแล้ว
ต้องยาป่าดู
ลองดู
เฮ็ดเม็ดบิดเบื่อ
เอาอย่าไปเลยด้วยนะ
ผ่านไปสิบปีมันยังไม่กินเลย
กินพร้อมกันเลยเด้นี่สามเม็ดเม็ดสี่เม็ด
เฮ้ย
ว้าวเพื่อจะกินให้เบิ้งสามเม็ดสี่
ต้องไปบ้าน
โอ้ง
เม็ด
ทั้งคน
ได้จับแค่นี้บ่เนี่ย
เอ้า
เสียเวลาในการกินยา
มาลงเอาเดี๋ยว
เออ
ขนาดนั้นเลย
อยู่ อยู่คืนยามาลง
สกินน้ำเป็นไรมึงกินน้ำน้อยกินน้ำอีก
ก็มาลงเลย
เอามามาดาเขาบอกว่าน้ำ
น้ำเปล่าอีกโอง
บ้าแล้วกูตักให้ไหมฮะเนี่ย
พี่อุ่งกินน้ำน้อยเดียวหนึ่งเนาะเขากินน้ำเหมือนเป็นแก้วคุณกินยา
มากินน้ำกันมา
กินยาหนึ่งเม็ดน้ำตามหนึ่งแก้วเต็มๆมันก็ลงคอลงไปแล้ว
เดี๋ยวที่ปวด
ขอเบิ่งมันกินดูค่ะ
พูดนะ
เงาเนี่ยกินลายลายอ่ะ
พูดนะ พูดนะ
เออ ไปเอาน้ำ
กินน้ำกิน
ไม่กิน
มาลิ้นให้เย้
น้ำตามเยอะๆ
มึงบอกน้ำอีกกูได้ไหม
เอาทำเลย
น้ำเปล่า
กินน้ำกูเบิด
น้ำเบิดไปหลายแก้วแล้ว
กินยาก็
ว่ามึงเอาน้ำแข็งกูก้อนแก้วเนอะ
โอ้ยหายเหี้ย
มึงเลี้ยงมากกินน้ำกูจนหมด
มีร้านเที่ยวไอ้เปียว
โอ้โอ้ไม่อยากกินแล้ว
เออ
ตายแล้วถ้าเขาติดกันหมดเนี่ย มันเป็นคนสุดท้ายที่อยู่บนโลกกันเลย
บ่กินก็บ่ต้องกินแล้ว ลงไปคลินิกฉีดยาเข็มเดียวก็พอแล้ว
ฉีด
ป้าให้ มันอยู่นี่ล่ะ
ฉีดยาเลยให้หมอจับเลยนะ
แก้ว
พอแล้วอุ้มพอแล้ว
มึงรู้จักบ่อยู่
เรียกเอาที่กินยาแล้วที่
ไป
ไปหาหมอ
ฉีดยา
เอามึงเปล่าดินกูให้กิน
ที่กินยาแล้วที่
เนี่ยฟ้า
เฮียได้
ฉีดยา
มันบอกว่าฟ้าจะกินแต่มันก็ลีลาอยู่นานมากเลย
เฮียได้
มึงบอกให้กูเฝ้าลิ้นมึงน่ะสัวสิกิน
นี่กินมานี่
เที่ยเดียวได้น่ะนะ
พร้อมกันนี่เนี่ย
อ่าตัวบังเงยกินยาเม็ดท้อ
เท่านมเม็ดเดีย
เอ้ากูนึกว่าไอ้เปียวกินแล้ว
แล้วเดี๋ยวเพียหนึ่งซ้ำนี่ซ้ำพอกินนะด้วย
เนาะ
บ้านเขาคอแล้วก็เป้ากินน้ำจะไปไปใส่น้ำ
กิน
พูดนะ
กลางแล้ว
เดี๋ยววางมันขึ้นแล้วก็กินแล้ว
นี่ปานนั้นแล้วก็ยังบ่เอาลง
ป้าหมายใช่ไหมมากินยาลีลามากเลยดูองกินจนหมดแล้วนะครึ่งเนี่ยครึ่งครึ่งอะ
หน้าตามัน
บ่เป็นหยังหรอกไปฉีดยาเอาก็ได้ดอก
กลับไปคลินิกอะง่ายดี
กินดีกว่าอู
บ้าไปคลินิก
เดี๋ยวขึ้นจากนี่ล่ะ
ไปโทรบอกเขามาเอาครับ
ขึ้นจากนี่ล่ะ
อูเอาน้ำโคกนะ
โอ้
บอ
พอแล้ว กินกินยาก่อน
เอาขนมมาไว้ใกล้ๆเย่นะ
น้ำนี่ กินน้ำนี่เนี่ยน้ำนี่
กินน้ำก่อนมันจะปวดฉี่กินแต่อัดแต่น้ำโค้กลงแหละเงยคอขึ้นด้วย
อะ
เออ
เออ ป้าขึ้นแล้วมันเป็นตาขึ้น
ไม่รู้ที่หันมานี่บาย
โอ้ยนี่นะ
ผู้ใดเขาก็กินหมดแล้ว
เขาว่าลีลา
กินเลย บ้านกูดีนะ
เขากินจนหมดแล้ว <laughs> องค์มันจะจะหายแล้วเดี๋ยว
เอายังเอาออกมาอยู่จนว่าสุดแบบนี้ก็ได้ สิถึงข้อหอยแล้ว
ทำใจก่อน
อ้าเอาเขาจนเขาข้อหอยแล้วก็ยังเอาออกมาอยู่ก็เลย
ทำใจ
กินยาได้ยากว่า ผ่านไปสิบนาทียังไม่ทำอะไรเลยนะเอาองค์ดูดิ
แต่ไปอยู่โรงพยาบาลนี่หมอ
หมอจับยัดให้แล้วเนี่ย
จับคอแท้วะ
เราพ่อไปกวักปากกูสิเรายุ่งบ้านเนาะ
หมอสิถือเข็มมันสิยังไง
เอามือเอาสินอนแล้วนึง
จะฉีดหรือจะ
แล้วแต่มึงสิกินบ่กินลงไปก็ฉีดยาเท่านั้นละ
นั่นแหละหมอเฮ็ด
เออ
เราเจ็บ
ตามมันเถอะบ่กินก็สร้างมันเถอะบ่
อุ้งเก็บไว้บ่ต้องให้มันกิน
ลงไปนี่ก็คลินิกเท่านั้นมื้อนี้วัน
ฉีดยา
อืม
อาทิตย์
อยู่ไปให้มันนั่ง
คลินิกเปิดทุกวันแหละ
อืม
คลินิกเปิดทุกวันจ้า ลงไปก็จัดเลยค่อยไปห้อง
มื้อนี้วันอาทิตย์อะ
ไปเลย
โอ้ยอุ
ไปฉีดเนาะ
อีอุงอะบอกว่า ดูมันทำได้นะจะมันปล่อยก็ไม่ปล่อยนะองค์นะดูมันเนี่ย
กูแล้วไอ้เบียวแหละ
อุ้งมานอนอุ้ง
กี่ไล่ไล่มัน
มันนอนบ่ต้องไปเบิ่งมันบ่กินหรอก
มึงอย่าเบิ่งกู
มันจะเอาถิ่ม
จัง จั่งไหนก็บ่กินหรอกจั่งไหน
เอากูว่ามันก็ได้นะแต่มันต้องกินยาเลย
จั่งไหนก็ฉีดยาอยู่แล้วล่ะมันบ่กินนะ
เอาไม่ต้องกินก็ได้เอาไม่ฉีดยาก็ได้เอา
เออ
อืม เอ้ยกินเอาเนี่ยแหละ
มีข้อแลกเปลี่ยน
เย้
ไม่กินก็ฉีดยา
มันถึงก็ผิดทาง
ทางกูยานเที่ยวกูบ่กิน
โหเหรอ
กินยามันง่ายกว่าฉีดนะออกก่อน
น่า
กินหลายๆน้ำนะ
กินน้ำเยอะ
เออ กินหลายๆลงไป อึกอึกอึกพุ่นอ่ะ
อีกอันหนึงอีกอันหนึง
มันลงแล้วหั่นน่ะพอพอก่อนกิน
เออ เออ
พอ
เม็ดก่อน
ไปกินอีกมาเนี่ย
ๆมันมีตามต่อเลยมันลื่นคอ
แซ่บปะ อ่ะ
กินอันนี้ไปนี่
กินไหม
อือรอบแรกมันอยู่บังลีนกูอือรอบสองอยู่นี่
แล้ว ยูรินแล้วเจ้าของมากินน้ำหลายๆเพราะเอาเขาแล้วกินน้ำอึกอึกอึกเข้าไป
อ่ะ
มันจะไหลลงไปเลย
เลยมันสิบ่
อ่ะ
มันสิบ่ติดคอไว้
เอาแล้วเฝ้ากินต่อไป
หอดบ่รู้ว่าเป็นยาพุ่นนะกินน้ำหลาย
เฝ้ากินเฝ้ากินให้มันทันกันนะ
ยายอยู่ไหน
อ้าว
โอ้
เฝ้ากินมันทันกันเร็ว
หมดพอดีแพงนี้
กินที่เก่าหั่นน่ะ
ๆอืม
เออ
เอารีบอึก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 
อึกน้ำไปยาว
เออยาวๆอะ
เนี่ย
อืม
เอาเข้ามา
กินได้บัดยาใคร
อายายค่ะ
ยังคายออกมาคือเก่าอยู่
กิน
ๆ กินไป
มันบ่อื่นนะกินน้ำหลาย
กลืนลงไป
มื้ออื่นไหมล่ะ
เออ
กินอยู่
กิน
กินไม่ได้เพื่อนกินแทนกู
เอาเอาน้ำมา เอาน้ำใส่ให้มันอีกเอา
ๆนี่จังคือจังคือจังขนมมันกินอึกนน
ฮัลโหล
ว่ามันบ่คิดว่าคือจังขนม
เวลากินนะกินน้ำหลายๆอย่าไปจิบเดียวอย่าไปจิบเดียวเอาเขาแล้วอึกอึกอึกขึ้นเลยบ่แม่นไปจิบแล้วเอาออกมาอยู่มันก็บ่ลงอ่ะ
จีบยากะคะอยู่ปากตัว
อีเปียว อีเปียวตอนนี้กูใหญ่แล้ว
อืมฮึ
พยายามมัน
อื้อหน่อยเก่งแท้เนาะ
พยายามมันอย่าให้ เวลาเอาเขาน่ะอย่าให้อันยาน่ะถือลิ้นเจ้าของเอาเขาอึบลงไปเลยน่ะ
โอ้มันถือกับปานด้วย
เอาเครื่อง
เจ้าของกินน้ำหน่อย
ถือกระเป๋ากินน้ำอย่าอย่าออกมาไว้
อืม ถ้ายิ่งเอาออกมันยิ่งจะไม่ดี
น้ำน่ะ จิ๊บเดียวออกมานั่นเอาอึกอึกอึกขึ้นเลย หรือว่าเดี๋ยวเขาว่าอึกขึ้นเลยน่ะ
เอาเร็วๆเติมน้ำให้เขาหน่อย เติมน้ำให้เขาให้เต็มเต็ม
น้ำมันสิบ่ถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว
เครื่องนี้ อยากจะมีชี้ชะตาแล้ว
เปลี่ยนไปใจ
มึงสิได้ไปหาหมอบ่
ๆโอ้กินจนหมดแล้วนะ
น้ำก็เยอะใส่น้ำแข็ง
มันจะลงคอน้ำแข็งนี่แหละ
เออ
มึงสิได้ไปหาหมอเลยมึงสิกินยา
บ่ต้องใส่น้ำแข็งใส่เอาน้ำเปล่าอะมันจะอึกอึกอึกไปรวดข้าจะห่วงน้ำแข็งเลย
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง
กูอัดบ่ได้
อุ้ย
อัดเด็กกูเนี่ย
เดี๋ยว
เอาน้องเมืองสั่นแหละ
มึงเหมือนใหญ่กูหรือมึงเหมือนน้องกูเนี่ย
กูเป็นน้องมึง
แค่ได้ฉีดยาแท้อยู่
น่ะ
อืม
มึงมานอนนำกูเนาะมึงฉีดแล้วกู
เขากินไปแล้วนะ
กูฉีดมึงก็ต้องฉีดมัน
เอ้ากูกินไปแล้วกูก็หนวดตัว
อืม
กินให้กูไม่เลย
นู่น
เอ้า
ออกมาจากปากด้วยนะ
เดี๋ยวกูย้อนตายดีกว่า
อีอุ๋งมันกินบ่ได้เพราะว่ามันน้ำหนักตอนนั้นกินเกินบ่ได้มันจะเป็นอันตราย
กินเกินไม่กินพอแล้ว
ตัวเล็กเองกินไปเดียวกันเอง
ตัวเล็ก กินแค่เม็ดเดียวพอเจ้า
ยังเด็กอยู่ตัวเองเนี่ยตัวน้ำหนักเขาตั้งเยอะ
เปียวต้องกินเปียวต้องกินสองเม็ดพุ่นอะ
อื มน้ำหนักเปรียวมันต้องกินเท่ากับผู้ใหญ่วะเด้อันเนี้ยเม็ดเดียวเนี่ยใช้เวลาเป็นครึ่งวันแล้วเนี่ย
หนัก เท่าผู้ใหญ่อะ ยามันบ่เป็นผลได้เร็วๆ
ว่ามันบ่คิดว่ามันเป็นขนมมันคิดว่าเป็นยา
แล้วก็
เออเป็นยาก็กินยากินให้เขาน่ะ
เฝ้ากินน้ำอึกอึกอึกลงไปมันก็บ่ติดลิ้นดอก ก็บ่ได้กินหอดรส
ข้าวกินได้มานอนน่ะเร็ว
เฝ้ากิน
เอ้ป้า ป้าจักเม็ดน่ะป้าหอดบ่รู้จักว่าเป็นรสยาเลยเพราะว่า
เฝ้ากินแล้วกูพาเล่นน้ำแล้วแล้วเฝ้ากินแล้วแล้วกูพาเล่นน้ำ
อึกลงไปเลยกรอกน้ำหลายๆเข้าไปเลย ป้าบ่หอดบ่หอดบ่ได้แตะหอดจักเม็ดเลย เพราะออกเขาแล้วอึกอึกอึกเลยนะ
บางหันที่กินได้อยู่
คายอยู่นี่วะ
เอาขาแล้วเจ้าของเอาจิ๊บเดียวนึงเนาะจิ๊บเดียวออกมามันก็น้ำก็บ่ไหลตัวเนาะ
มันไม่ดันแล้วมันก็ออกมาไง
เพื่อน มือกูสั่น
มือมึงสั่นเอาไว้มือกูสั่นป้าป้ากลับบ้าน
จะฉีดยา
เอา ไปหน้าไปเบิ่ง
ฉีดยาบ่
โทษนะที่นี้ก่อน
คันนั้นว่ากินเบิดก็ให้มันกะให้มันอยู่อย่างเงี้ยกลับบ้าน
เมื่อเดียวนะ
แล้วอัดเลยเร็วๆ
แล้ว
จะได้นอนพักนะ
บ้าอย่าให้ดูปะ
กอกที่ปากกูเลยเพื่อน
ถ้าถ้าแม่นป่วยเขาโรงพยาบาลให้กินมื้อละสี่เทื่อพุ่นเด้
นะ
สามสี่รอบมันเด้อกินอยู่โรงพยาบาลนะ
อยา สี่ชั่วโมงครั้งละ
เดี๋ยว มึงจะเดินกูโรงพยาบาลกูกินตั้งสองเม็ดเผือ
พยาบาลสิเอามาให้กินนะ บ่แม่นธรรมดาเด้ถ้าป่วยอีหลีนะกินสี่ชั่วโมงครั้งสี่ชั่วโมงครั้งเทื่อละสามเม็ดพุ่น
อยู่โรงพยาบาลเทียละสามเม็ด
สามเม็ดหรือสี่เม็ดนี่แล้วแต่ละป่วยหลายก็กินหลายแล้ว
ถ้าได้นอนโรงพยาบาลมันต้องอันนั้น
ตายนะกูป่วยหน่อยๆนึงกูก็เลยกินสองเม็ด
ยาเฉพาะไง โอ้ยเม็ดครึ่งเม็ดเดียวเท่านั้นไม่ได้
เออ
กินแล้วเปรี้ยวตรงนี้นะ
สองเม็ด
อืม
ประยุทธ์เข่าเลย
ยังไปยึดเขา
มันโดนหลายข้าโดนหลายพี่เขา
คิดได้เหรอ
ว่า อย่างก็แล้วอย่างเท่าก็
ประยุทธ์เข่าเลยเนี่ยนั่งกินเลย
มันนานกินยาจริงๆแล้วลีลายเลยนะ
มันบ่แม่นเฒ่าแล้วบ่อยู่ก็สิตายแล้วล่ะเฒ่าเขาแฮงแล้ว
จะรอกินยาอยู่เนี่ยแล้วแล้วๆ
เอากินกินกิน
กั้นใจจะได้พักอ่ะ
กินให้เบิดจะได้นอนพัก
โอ้เบียร์เหรอ
เดี๋ยวเบิ่งเสาไฟอยู่ อย่าดู
อีเปียว
มันคือบ่ล้ม
วันนี้กูซื้อเลขกูถึงวันที่เนื้อเหนื่อยกู
เร็ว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 กินเข้าไปกินพาไปฉีดยาดิ
มึงจะกินหรือมึงสิดมตดนะ
บางทีอะไรให้มึงกินแล้วกันเลย
ไปเร็วๆรีบกินแล้วกลืนลงไปเลย
เอาลองไม่รู้ลองไม่รู้
แล้วค่อยกินน้ำโค้กค่อยกินอ่ะ
เราลิ้นน้ำโคกไปทานนะ
โอ้ยกินให้เบิดก่อน
ต่อรอง
คอยลิ้นให้ภาษามึงก็โยงกับพวกกับกับห้องลูก
มันก็ไม่หย่อนลงเลย
อีเปียวตอนนี้ประยุทธ์กำลังจะเผาแล้ว
เอาอีกแล้วมายุดเท่าอีกแล้ว
ประยุทธ์กำลังจะเผาแล้ว
เร็วๆรีบกินจะได้พักอ่ะ กิน เอาลงไปแล้วก็ตามน้ำอึก
แล้วเบี้ยเปียวอะไร
ใหญ่ ๆ เลย
เอาให้กินเอาให้กิน
เก่งสุอย่าง
เปียว
ยาบ่ได้
หาทุ่มมาด้วยเลย
มึงบางฝ่าด้วยเนี่ยฝ่าทุ่มไม่ยังอยู่เลย
ขับรถว่าสั่นวือวืออยู่
พูดเดี๋ยวว่า
มันนั่นน่ะ
พูดเดี๋ยวว่า
อย่าอย่าปากคุยกิน
โอ๊ยงานไหม
นั่นเห็นบ่
นั่นแล้วก็ไปเอาเสียไอเสียกันอีก
อะไรโดนไปว่ายาเลยบ่เป็นยาบัดนี้สิได้กินไม่อีกเด้อบัดนี้
ยามันเสื่อมแล้วเอาไปเอาเม็ด
ยาไอจะกูกันวะ
เออ
มั่งมาให้มันเลย
เออมาอีกสองอีกอันหนึงพอได้
ถ้าบ่กินอันนี้เอาได้กินอีกเม็ดนึงได้มันเสื่อมแล้วมันบ่ทันกันน่ะนะ
กินบ่ทัน เออได้กินอีกเม็ดหนึง บ่ทันกันสิบ่เป็นยา
มันสิได้เริ่มกินใหม่นับหนึ่งใหม่นะ
มันไป กินทุกๆสี่ชั่วโมงหมดเด้ยายเนี่ยน่ะ
นี่เราคลิปไปแล้ว
เลี้ยวไม่กินมันไม่ช่วยอะไรเลยเด้
แล้วมันจะกินอีก
เราใช้เวลากินยาจากชั่วโมงมาแล้ว
หาทุ่มหาทุ่มบริษัทกับสิบปีนึง
กินมันทันกันได้กินเท่เดียวได้กินบ่ทันกันซ้ำได้เริ่มต้นใหม่อีก
สิบปี
โอ้มันมาลงคอ
โอ้ยมันก็แบบแล้ว
มึงก็กินคำใหญ่ๆเปียงน้ำ
กลืนน้ำไหมมันกินน้ำไหม
กลืนน้ำ
เขาให้กินน้ำบ่แม่นให้จิบ
น้ำมันมาลงคอกู
โอ้มันก็มึงไม่ได้กินด้วยใช่ไหม
เอาเลยสมมุติเป็นยาบ่นะ
ก็เลยจะเป็นน้ำยา
กิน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 เข้าไป
แล้วมึงสิกินยาซิฟี่
ทุกปีเม็ดใหญ่กว่านี้
มา
เม็ดน้อย
ซิฟี่
เม็ดน้อย
เม็ดใหญ่กว่านี้เด้อมันหนากว่าอันนี้มันยาวๆเรียวๆลงคอได้เลยเนี่ย
เออ
ทิฟฟี่มันกลมๆเลยเด้อ
กลมใหญ่นะคะ
กลมใหญ่นะคะ
แล้วคุณจะกินเซฟฟรีค่ะ
กินไป
มึงออกมาอีกห้าเลยไหม
กูล้างให้ไหมก็ได้
โอ้ยเอา
เอา
อิ่มน้ำเลย
มันกินน้ำไปหลายเยอะมันอิ่มน้ำเร็วๆครึ่งเม็ดสุดท้ายน่ะ
อิ่มยาแล้วนะ
มันไม่เป็นยาด้วยน่ะแล้ว
เป็นลิ้นน้ำโคกไม่รู้อะโอ้กูกินกับน้ำโคกดีกว่าเราไปเอาน้ำโคกมาเนอะ
กินมันก่อน
มันจะอิ่มน้ำก่อนน่ะ
ก็มึงลีลาแบบนี้เดี๋ยว
ไป เออใช่ยังก็ไปรวดนะไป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 
กินยากแท้กินเลย
แม่งยาซื้อมึงกินยากหน่อยห่านี่
เป็นน้องกูเป็นแม่กู
แม่มึง
เอาเปลี่ยน
เอามา
เออหน้ามึงซี่นี่ไม่เปลี่ยน
กินหรือมึงสิกินยาซิซี่
กินอันนี้
ทิฟฟี่เม็ดหนากว่าอีกก็จะบอกให้สามชั้นหมดเด้อทิฟฟี่อ่ะใช่ไหมอุยเองสามชั้นหมดเนาะทิฟฟี่อ่ะ layer มันอ่ะ
อุ้งมานอน นอนหลับเบิดให้มันอยู่ผู้เดียว
เออไปนอนรับไป
มึงหลับไปเลย
ดึกที่มึงตาย
ที่มึงได้กินอันแผงหนึ่ง
กลัวตายก็รู้ดิ
เอ้าตายกูเลยกูตาย
เร็วลีลาเท้เคยาเม็ดเดียวเนี่ย
โอ้ยอีเปียวกูจะกลับบ้านแล้วนี่ไม่
ลีลาไหม
โอ้ยอยู่เยอะ
อันนี้กู
อืม
เขาแล้วเนี่ย
ห้าร้อย
ป่านอนเลยจังน้อยพี่ฝ่ายจังน้อยมึงกันนอน
ไทลานอน เออก็นั่นแหละเหลืออยู่คนเดียวนี่แหละ จ้องมันไว้จ้องมันไว้อุ้งดูมันจะกินตอนไหนดูดิ พี่ได้กินแล้วเนี่ยยาเนี่ย
นอน เดี๋ยวให้มันกินหมดก่อน
เหี้ย
มึงว่าพี่ไฟพี่ไฟเม็ดใหญ่เป็นมึงวะ
เออกินยากเลยมันเม็ดใหญ่เห็นไหมเนี่ย เอาลงคออย่างนี้ไปเลย
กินนี่กินกิน
เฮ้ยเงินไหลเขานอนกันหมดแล้วนะ
เออมีแต่มึงผู้เดียว
อืม ถ้าเธอไม่เอาน้ำเป็นแอ่งให้มันนะ แต่เอายา
เอา
มืออื่นได้ไหม
ลงไปแล้วก็ตามน้ำดีกว่า
อีเปียว อีเปียวมึงเอาดาบมามาลินมึงมึงเอานะเออ
เอาลงคอไปเลย กลืนไปเลยทีนี้นะแล้วก็กินน้ำ
น่ะทำนี้ก็แล้วคลิปเนี่ยแม่งเนี่ยนอนกับ
เป็น
ยา
ยา
แม่กูเต้เป็นแม่
หลาย
มันบ่กินเป็นยาเอาอีกเม็ดนึง
กูเลย พอแล้วพอมึงเหมือนกัน
ว้าโซสิกินยาได้
อยากนอน
สิบชั่วโมงสิบปีผ่านไป
ยาเช้าเป็นยาเที่ยง
เป็นชั่วโมง
นอนดอก
กลับไปห้องไปกินอีกเด้อ.